สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับคดีโคนันนะครับเป็นคดีที่โมริเนี่ยมาถ่ายตามติดชีวิตนะครับตลอดทั้งวันเลยว่านักสืบโมริโคโกโร่เนี่ยวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างนะครับแล้วมันก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นก่อนที่รายการนี้จะถูกผลิตออกไปเรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยก็อยู่ที่สำนักงานของโมริเนาะก็จะมีผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนนะครับผู้ชายคนนี้เป็นประธานบริษัทนะครับมีชื่อว่าโซเมอิส่วนผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นเลขา มีชื่อว่าไมโกะนะครับประธานบริษัทคนนี้ก็มาคุยกับโมริด้วยตัวเองเลยบอกว่าโมริครับคือว่าพวกเรากำลังทำรายการตามติดชีวิตตำรวจนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยตำรวจทำอะไรบ้างแล้วพวกเราเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาตามติดชีวิตของนักสืบแต่ว่าผมส่งเรื่องนี้ไปทีไรเนี่ยก็ถูกปัดตกตลอดเลยเพราะว่าการที่จะไปตามติดนักสืบใช่ปะมันก็มีผลกระทบต่ออาชีพของเขาด้วยถ้าหน้าตาของเขาเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยมันก็จะไม่เป็นส่วนตัวแต่ว่าคุณโมริเนี่ยเป็นนักสืบเอกชนที่มีชื่อเสียงดังไปทั่วประเทศเลยยังไงซะคนทั่วไปก็ต้องเห็นหน้าตาโมริอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพวกเราเลยส่งชื่อโมริไปว่าพวกเราจะตามติดชีวิตของโมริตลอดทั้งวันเลยคุณโมริสะดวกไหมครับโมริก็รู้สึกดีใจเหมือนกันเนาะที่จู่ๆเนี่ยก็มีรายการทีวีมาขอถ่ายแต่ว่าโมริเนี่ยก็มีความรู้สึกแบบอึดอัดเนาะจู่ๆมีใครก็ไม่รู้มาถ่ายตามติดชีวิตเขาตลอดทั้งวันเลยแต่ว่าไมโกะเนี่ยก็บอกกับโมริเนาะว่าช่วงไหนหรือว่าชั่วโมงไหนเนี่ยคุณไม่สบายใจก็บอกพวกเราได้นะตอนนั้นอ่ะพวกเราจะหยุดถ่ายทันทีเลยไม่ฝืนถ่ายแล้วก่อนที่จะ on air เนี่ยพวกเราก็จะส่งเนื้อหาทั้งหมดให้คุณดูถ้ามีจุดไหนที่คุณไม่โอเคเนี่ยคุณก็บอกพวกเราได้เลยพวกเราก็จะตัดทิ้งโมริก็แบบอืมน่าสนใจนะเนี่ยแล้วรันกับโคนันก็พูดขึ้นมาว่าแต่ว่าช่วงเนี้ยคุณพ่อไม่ค่อยมีคดีเลยนะคะคุณพ่อคือว่างงานสุดๆเลยพอคุณพ่อตื่นมาใช่ปะพอถึงกลางวันปุ๊บคุณพ่อก็เริ่มดื่มเบียร์แล้วพอตอนที่ดื่มเบียร์ไปสักพักเนี่ยคุณพ่อก็เปิดทีวีดูการแข่งม้าดูไปยันโอ้โหสองสามทุ่มพอดูเสร็จปุ๊บคุณพ่อก็มาเล่นไพ่นกกระจอกต่อชีวิตของคุณพ่อเนี่ยมีอะไรน่าถ่ายอย่างนั้นเหรอโมริก็ยิ้มแห้งเนาะโมริก็บอกกับประธานบริษัทว่างั้นมีคดีฆาตกรรมให้ผมไขปะล่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปไขเลยพวกเขาก็แบบโอ้โหไม่มีหรอกครับมันหายากไมโกะก็พูดกับท่านประธานเนาะงั้นเราไปบอกกับทีมงานดีไหมว่าให้จัดฉากประธานบริษัทก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ยังไงซะคนดูอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือคอนเทนต์อ่ะมันคือการจัดฉากมันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะยิ่งคนดูรู้ว่ามันมีการจัดฉากเมื่อไหร่แล้วก็ความน่าเชื่อถือของโมริเนี่ยอาจจะติดลบก็ได้ประธานเขาก็พูดถูกเนาะอะไรที่มันดูแบบคอนเทนต์เกินไปจัดฉากเกินไปอย่างเงี้ยคนดูเขาก็รู้สึกแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วยิ่งโมริเนี่ยเป็นนักสืบชื่อดังพอคนดูมาดูรายการนี้แล้วคาดหวังว่าโมริเนี่ยต้องไปไขปริศนาจริงๆนะแต่ปรากฏว่าเป็นการจัดฉากทั้งหมดแล้วคนดูเนี่ยก็อาจจะคิดว่าหรือว่าโมริเนี่ยอาจจะไม่ได้สืบเก่งก็ได้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องแต่งก็ได้ ประธานก็คิดถึงจุดนั้นไอ้เรื่องจัดฉากเนี่ยก็คือตัดทิ้งไปได้เลยแล้วโซมิอิเนี่ยก็บอกกับโมริว่าคือว่าพวกเราเนี่ยนัดกับโปรดิวเซอร์เอาไว้แล้วโปรดิวเซอร์คนนี้มีชื่อว่านากาเมะก็คือจะให้คุณโมริเนี่ยอีก สองสาม วันให้ไปพบเขาที่แมนชั่นโมริก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะผมยังไม่ตกลงเลยว่าจะทำงานนี้โซมิอิก็บอกว่าแต่ว่าผมมีข้อเสนอพิเศษนะครับซึ่งคุณไม่สามารถปฏิเสธได้โมริก็บอกว่าอะไรล่ะเขาก็บอกว่างั้นคุณโมริดูที่เอกสารที่ผมให้ไปสิพิธีกรที่บรรยายในการตามติดชีวิตของโมริในรอบนี้ก็คือโยโกะนั่นเองพอโมริรู้ว่าโยโกะอย่างนั้นเหรอโมริก็ตกลงเลยครับว่าเขาเนี่ยจะทำงานนี้เราก็จะเห็นหน้าท่านประธานแบบโอ้โหไม่คิดเลยว่าโมริโคโกโร่เนี่ยจะชอบโยโกะขนาดนี้ระหว่างนั้นรันก็สังเกตว่าทำไมสองคนเนี่ยใส่นาฬิกาข้อมือเหมือนกันหรือว่าทั้งคู่จะเป็นแฟนกันอย่างนั้นเหรอทั้งคู่ก็หน้าแดงนะครับโซมิก็บอกว่าอ๋อพอดีว่าวันเกิดของผมเนี่ยไมโกะเขาซื้อมาเป็นของขวัญให้น่ะแล้วทั้งคู่ก็ดื่มกาแฟแก้เขินนะครับแล้วก็ไอแล้วโซมิก็พูดว่าผมกับไมโกะเนี่ยอยู่ด้วยกันมานานมากเลยเธอช่วยเหลือผมทุกอย่างตั้งแต่ก่อนตั้งบริษัทจนถึงปัจจุบันที่บริษัทเราเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงแล้วต้องขอบคุณเธอมากจริงๆเอาจริงๆนะเธอโคตรเหมือนภรรยาของผมเลยแล้วพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยก็หน้าแดงชงมาขนาดนี้แล้วแปลว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละระหว่างนั้นที่ตกลงกันได้แล้วพวกเขาก็กลับบ้านนะครับช่วงกลับเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่มันเริ่มมืดแล้วระหว่างนั้นก็มีโทรศัพท์โทรมาหาโซมิอิเนาะคนที่โทรมาก็คือโปรดิวเซอร์นากาเมะนากาเมะก็บอกว่าเฮ้ยอย่าลืมของบมาเยอะๆด้วยนะงบที่เหลือฉันขอหมดโซมิอิก็บอกว่าขอโทษนะครับพอดีว่าผมเบิกมาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นผมอะไม่ได้เบิกเกินเลยนากาเมะก็บอกว่าโอ้โหงั้นผมก็ไม่ให้คุณทำงานนี้แล้วโซมิก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะผมเนี่ยติดต่อกับคุณโมริแล้วก็โยโกะจังแล้วนะจะปฏิเสธงานนี้ไม่ได้นากาเมะก็บอกว่าถ้าคุณอยากรับงานนี้แล้วก็งั้นคุณก็ส่งตัวเธอมาสิโซมิก็แบบส่งตัวเธอคืออะไรเหรอนากาเมะก็บอกว่าก็เลขาของคุณยังไงล่ะไมโกะอ่ะคือว่าไมโกะเนี่ยหน้าตาน่ารักหุ่นก็ดีผมเนี่ยอยากจะให้เธอมาเป็นเลขาส่วนตัวน่ะถ้าคุณรับข้อเสนอนี้แล้วก็ผมน่ะจะให้คุณทำงานนี้นะโซมิก็ไม่พูดอะไรนะครับแล้วนากาเมะก็บอกว่าอย่าลืมไปสิว่าบริษัทของคุณเนี่ยมันก็ไม่ใช่บริษัทที่มันใหญ่นะที่ผมสนใจอยากให้คุณทำงานนี้ก็เพราะว่าไมโกะคนเดียวเท่านั้นแหละผมอ่ะให้คุณคิดนะแล้วเราค่อยมาคุยกันอีกทีตอนที่โมริเนี่ยมาคุยกับผมที่แมนชั่นอย่าลืมพาไมโกะจังมาด้วยล่ะระหว่างนั้นโซมิก็ทำหน้าเครียดเนาะไมโกะก็เป็นห่วงไมโกะก็ถามว่ามีอะไรเหรอเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรฉากก็ตัดมาที่บริษัทของโซมิอิเนาะทุกคนก็ทำงานกันแล้วไมโกะเนี่ยก็เอาของมาให้นะครับไมโกะเนี่ยก็สังเกตว่าโซมิอิเนี่ยดูเปลี่ยนไปเขาดูเครียดมากระหว่างที่เธอกำลังเดินไปเนาะเธอก็มองไปที่ท่านประธานโซมิอิแล้วเธอเนี่ยก็คิดอะไรบางอย่างนะครับฉากก็ตัดไปที่หลายวันถัดไป เราก็จะเห็นว่ารันโมริโคโกโร่แล้วก็โคนันเนี่ยมายืนรอที่อพาร์ตเมนต์ของโปรดิวเซอร์แล้วโคนันก็บ่นว่าโอ้โหช้าจังเลยอ่ะนี่ก็ผ่านมาเกินครึ่งชั่วโมงแล้วเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ยแต่ว่าโมริโคโกโร่เนี่ยเขาก็ไม่อะไรนะครับเขากำลังเซ็ตผมอยู่เลยเพราะว่าเขาจะได้เจอกับโยโกะจังเขาก็ไม่คิดมากนะครับเรื่องที่เวลาเนี่ยมัน late เพราะยังไงซะการได้เจอกับโยโกะเนี่ยมันก็คุ้มค่าระหว่างนั้นนะครับก็มีรถขับมาก็คือรถของท่านประธานบริษัทโซมิอิแล้วท่านประธานก็บอกว่าขอโทษนะครับที่ช้าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอารถไปจอดก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งตอนที่เขาจอดรถคุยกับโมริโคโกโร่เนี่ยมันมีสิ่งที่มันผิดปกตินะครับช่วงเวลานั้นน่ะฝนมันตกก็จริงนะครับแต่ว่าเขาขับรถยนต์มาแต่ว่าทำไมเสื้อคลุมนอกของเขาเนี่ยถึงเปียกฝนได้ล่ะจุดนี้นะครับเป็นจุดที่อนิเมะเนี่ยบอกใบ้คนดูมาซึ่งมันก็มองได้หลายมุมเนาะอย่างแรกเลยก็คือเขาอาจจะมาสายเพราะว่าเขาอาจจะแวะซื้อของฝากโมริโคโกโร่ก็ได้หรือว่าอาจจะแวะซื้อของฝากโปรดิวเซอร์ระหว่างที่ลงไปซื้อของเนี่ยตอนนั้นฝนอาจยังไม่ตกนะครับเลยไม่ได้พกร่มไปแล้วพอซื้อของเสร็จปรากฏว่าฝนมันก็ตกนะครับนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเสื้อนอกของเขาเนี่ยถึงเปียกหรือว่าเขาไปทำอะไรมาก่อนที่โมริโคโกโร่จะมาเพราะว่ามันช้าต้องครึ่งชั่วโมงอะปกติแล้วนัดคุยงานใช่ปะไม่ควรจะเกินสิบห้านาทีแต่อันเนี้ยล่อไปต้องครึ่งชั่วโมงอะคือนานมากเขาไปทำอะไรจุดเนี้ยน่าคิดมากแต่เขาก็ไม่ได้บอกไงว่าเหตุผลที่เขามาช้าคืออะไรเนาะเขาบอกว่าตื่นสายเนี่ยโอ้โหโมริน่าจะยัวน่าดูแล้วแล้วพวกเขาก็รวมตัวนะครับจะไปคุยกับโปรดิวเซอร์ระหว่างนั้นโมริโคโกโร่เนี่ยก็ถามนะครับว่าโยโกะจังอยู่ไหนโซมิอิก็บอกว่าอ๋อพอดีว่าโยโกะจังอ่ะติดงานนะครับขอโทษด้วยโมริก็แบบเริ่มโมโหแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆแล้วก็เราจะเห็นว่าหน้าตาของโซมิอิเนี่ยคือดูแบบเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอ่ะทุกคนจำตอนแรกได้ไหมครับที่มาคุยงานกับโมริหน้าตาเขาดูสดใสมากกว่านี้แต่ตอนเนี้ยหน้าเขาดูแบบเป็นคนละคนกันเลยอ่ะแล้วแล้วก็มาถึงห้องของโปรดิวเซอร์นากาเมะเนาะก็กดปุ่มเรียกนะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับแล้วโมริก็บอกว่าเออมันก็ปกติแหละช้าไปต้องครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาวันหลังก็ได้แต่ว่าโซมิอิเนี่ยก็บอกกับโมริเนาะว่าเดี๋ยวก่อนนะครับคุณโมริเดี๋ยวผมลองเรียกอีกรอบนึงแล้วเขาก็กดเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับโมริก็ตัดสินใจนะครับว่าโอเคงั้นฉันกลับบ้านแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ระหว่างนั้นโซมิก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะครับหรือว่าเกิดเรื่องไม่ดีกับโปรดิวเซอร์นากาเมะหรือเปล่าเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาอะดูไม่ดีเลยโมริก็หันมาฟังเนาะเขาก็บอกว่าโคโมริครับจำได้ไหมรายการล่าสุดเนี่ยมันมีปัญหาโมริก็บอกว่าอ๋อปัญหาเรื่องพื้นที่อย่างนั้นเหรอโซมิอิก็บอกว่าใช่ครับรายการที่มีปัญหาเนี่ยมันเป็นรายการที่โปรดิวเซอร์นากาเมะเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาเขาเนี่ยอาจจะเครียดก็ได้มีอยู่ช่วงนึงนะครับที่ผมกับเขาเนี่ยดื่มเบียร์ด้วยกันและเขาก็พูดคำหนึ่งว่าอยากตาย โมริก็ตกใจแล้วก็บอกว่าฮะอยากตายอย่างนั้นเหรอโซมิอิก็บอกว่าใช่ผมอ่ะเป็นห่วงเขาโมริก็คิดว่าเอองั้นก็ลองเรียกเจ้าของแมนชั่นเนี่ยมาไขกุญแจห้องนี้เพื่อดูว่าเขาอ่ะเป็นอะไรไหมถ้าเขาเผลอหลับไปมันก็สบายใจเนาะแต่ว่าถ้าเขาคิดสั้นเนี่ยก็อาจจะช่วยเหลือทันก็ได้แล้วเจ้าของแมนชั่นก็มาก็ทำการไขกุญแจปรากฏว่ามีโซ่ล็อกอยู่นั่นก็หมายความว่าโปรดิวเซอร์นากาเมะอยู่ในห้องนะครับถ้าคนไปซื้อของข้างนอกเนี่ยแค่ล็อกห้องก็พอใช่ปะแต่ว่าถ้าเขาอยู่ในห้องเนี่ยแล้วก็โซ่มาคล้องเนี่ยการันตีแล้วว่าเขาอ่ะอยู่ในห้องก็ทำการตัดโซ่นะครับโซมิก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปดูห้องครัวนะแล้วก็ให้โมริเนี่ยไปดูห้องทำงานระหว่างนั้นโซมิก็ร้องขึ้นมานะครับโคนันก็บอกกับพี่รันว่ายืนอยู่ตรงหน้าประตูนะภาพที่โคนันเห็นก็คือโปรดิวเซอร์นอนตายนะครับแล้วโมริโคโกโร่ก็เข้ามาโมริก็สันนิษฐานว่าเขาอาจจะตายเพราะโพแทสเซียมไซยาไนด์ก็ได้มีคนวางยาเขาตายอย่างนั้นเหรอแล้วก็บอกให้โซมิอิเนี่ยรีบเรียกตำรวจซะแล้วโซมิอิเนี่ยก็รีบเรียกตำรวจนะครับสภาพที่เกิดเหตุนะครับก็คือประธานเนี่ยลงไปตายข้างๆโต๊ะนะครับโต๊ะเนี่ยก็จะมีถ้วยกาแฟนะครับหกอยู่แล้วก็มีเค้กอยู่หนึ่งชิ้นแล้วตำรวจก็มานะครับสารวัตรก็บอกว่าเวลาการตายก็คือหกโมงเย็นสาเหตุการตายก็คือโพแทสเซียมไซยาไนด์ตอนนั้นโซมิอิแล้วก็โมริโคโกโร่เนี่ยมาที่แมนชั่นแห่งนี้แล้วปรากฏว่าเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่ตอบแล้วก็เข้าไปดูปรากฏว่าโปรดิวเซอร์นากาเมะเสียชีวิตอยู่ในห้องของเขาแล้วที่สำคัญประตูมันก็คล้องโซ่เอาไว้อยู่หรือว่านี่อาจจะเป็นการฆ่าตัวตายแต่ว่าผู้หมวดทาคางิก็บอกว่าเราจะตัดคดีฆาตกรรมออกไม่ได้นะครับสารวัตรก็บอกว่าใช่นี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายดูจากรูปลักษณ์แล้วเนี่ยแก้วกาแฟมันตกแล้วก็มีเค้กตอนนั้นผู้ตายอาจจะดื่มกาแฟกับคนร้ายแล้วก็เอาไซยาไนด์นี่แหละใส่ไปที่กาแฟแล้วคนร้ายก็อาจจะอ้างว่าเขามีเหตุด่วนต้องรีบกลับเพราะฉะนั้นอย่าลืมคล้องโซ่ด้วยล่ะเป็นห่วงนะแล้วพอคนร้ายกลับไปผู้ก่อร้ายอย่างนากาเมะเนี่ยก็ดื่มกาแฟนะครับที่มียาพิษและเขาก็เสียชีวิตนี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมก็ได้แล้วโคนันเนี่ยเขาก็ไปสังเกตว่าการหกของถ้วยกาแฟเนี่ยมันดูมีความผิดปกตินะครับแล้วโคนันก็ส่งซิกให้กับตำรวจฟังว่าไอ้แก้วที่หกเนี่ยทำไมรูปร่างเนี่ยมันดูแบบผิดปกติจังเลยเพราะว่าปกติแล้วเวลาถ้วยกาแฟหกใช่ปะมันก็ต้องเป็นเว้าเป็นโค้งแต่ว่าถ้วยกาแฟเนี่ยมันวางทับลงไปเลยแล้วมันก็มีสองขีดทาคางิก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อเข้าใจแล้วรอยนั้นอ่ะอาจจะเป็นรอยถ้วยกาแฟกับหูจับก็ได้เมื่อทิ้งเอาไว้นานๆแล้วพวกตำรวจก็เริ่มสงสัยโซมิอิเนาะว่าโซมิอิเนี่ยที่เข้ามาก่อนอาจจะทำลายสภาพหลักฐานก็ได้แล้วตำรวจเนี่ยก็ดูว่าไอ้รอยกาแฟที่มันหกลงไปเนี่ยคือมันแห้งนานแล้วน่าจะสักประมาณหนึ่งชั่วโมงที่มันแห้งและที่สำคัญไอ้ขาเก้าอี้เนี่ยไอ้ตรงน้ำกาแฟที่มันไหลลงใช่ป่ะมันก็ไหลลงขาเก้าอี้ด้านซ้ายแต่ว่ามันมีความผิดปกติไงก็คือทำไมไอ้รอยขาเก้าอี้ที่มันวางอยู่จุดเนี้ยกับจุดที่มันอยู่ด้านขวาเนี่ยทำไมมันถึงห่างกันล่ะแล้วเมื่อลองเอาเก้าอี้เนี่ยมาวางติดกันใช่ป่ะปรากฏว่ามันไม่สามารถลงล็อกกันได้ แล้วโคนันก็บอกกับคุณตำรวจนะว่าสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้ดื่มกาแฟเพียงแค่คนเดียวนึกภาพนะครับโปรดิวเซอร์กำลังคุยกับคนร้ายอยู่แล้วคนร้ายก็นั่งอยู่บนเก้าอี้จากนั้นพอคนร้ายดื่มกาแฟที่มียาพิษนะครับพอดื่มปุ๊บนะครับถ้วยกาแฟมันก็หกไปตอนที่มันไหลไปเส้นแรกนะครับเส้นแรกเนี่ยมันน่าจะลงขาซ้ายด้วยความที่น้ำกาแฟเนี่ยมันไหลลงขาซ้ายใช่ปะคนเราเนี่ยมันก็ต้องหลบนะครับก็จะถอยเก้าอี้ไปแล้วน้ำกาแฟที่เป็นเส้นที่สองนะครับมันก็จะไหลไปข้างขวานะครับนี่แหละคือเครื่องการันตีว่าผู้ตายเนี่ยกำลังดื่มกาแฟกับคนร้ายอยู่สารวัตรก็ฟันธงแล้วว่านี่คือคดีฆาตกรรมแล้วก็เป็นคดีฆาตกรรมห้องปิดตายด้วยพวกเขาก็สงสัยโซมิอิเนาะก็ถามว่าคือว่าท่านประธานโซมิอิครับช่วงเวลาหกโมงเย็นเนี่ยคุณอยู่ที่ไหนโซมิอิก็โวยวายเลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะพวกคุณคิดว่าผมเป็นคนร้ายอย่างนั้นเหรอสารวัตรก็บอกว่าคือว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์ไงพวกเราเลยสอบปากคำคุณเป็นคนแรกยังไงล่ะอย่าคิดมากเลยโซมิก็บอกว่าช่วงเวลาหกโมงอ่ะคือว่าผมนอนอยู่นอนอยู่ในห้องโมริก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือที่มาสายเนี่ยเพราะว่าหลับลืมงานฉันอย่างนั้นเหรอโซมิก็บอกว่าขอโทษจริงๆนะครับคือว่าช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยสบายนะแล้วผมเนี่ยก็ไปร้านขายยาด้วยพอโซมิบอกว่าไม่ค่อยสบายใช่ปะสารวัตรก็บอกกับทาเคงิว่างั้นไปตรวจสอบให้หน่อยนะว่าเขาเนี่ยหยุดงานจริงไหมก็โทรไปที่บริษัทของโซมิเนาะพนักงานก็บอกว่าอ๋อช่วงนี้ท่านประธานเนี่ยสุขภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงนะครับเห็นว่าวันนี้เขาหยุดงานแล้วก็มีพนักงานบางคนเนี่ยเห็นเขาไปซื้อยาตอนหกโมงเย็นนั่นก็หมายความว่าโซมิเนี่ยไปที่ร้านขายยาใช่ปะแล้วเขาก็ไปซื้อยานั่นแหละครับมันยืนยันที่อยู่ของเขาได้ว่าช่วงหกโมงเย็นเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้ไปฆ่าโปรดิวเซอร์แล้วตำรวจเนี่ยก็โทรไปที่ร้านขายยาเนาะเภสัชเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าอ๋อโซมิเนี่ยมาซื้อจริงๆค่ะแล้วเภสัชก็จำได้หรือว่านี่เป็นคดีฆาตกรรมปะคะเพราะว่าตอนซื้อยาเนี่ยได้ยินโซมิโทรคุยโทรศัพท์กับใครบางคนแล้วก็พูดชื่อว่าโมริโคโกโร่หรือว่ามันมีคดีฆาตกรรมจริงๆหรอคะตำรวจก็บอกว่าอ๋อใช่แล้วตอนนั้นอ่ะโซมิคุยโทรศัพท์กับใครหรอเภสัชก็บอกว่าอืมก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่ได้ยินชื่อว่าไมโกะคาเคงิก็บอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วนั่นก็หมายความว่าโซมิเนี่ยโกหกตำรวจอย่างนั้นเหรอว่าช่วงเวลาหกโมงเย็นเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านยังไม่ตื่นแต่จริงๆแล้วโซมิช่วงหกโมงเย็นเนี่ยเขาไปซื้อยานะครับยาที่เขาซื้อก็คือยาโรคกระเพาะนั่นก็หมายความว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเขาเครียดหนักมากน่าจะเครียดจนลงกระเพาะเลยปะและนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้เนาะว่าเขาเครียดมากๆแล้วเนี่ยอาจจะไปฆ่าโปรดิวเซอร์ก็ได้แต่ว่าเหตุผลอะไรล่ะที่เขาต้องโกหกตำรวจด้วยทั้งๆที่เขาเนี่ยมีหลักฐานที่อยู่ระหว่างนั้นสารวัตรกับโมริก็ไปสำรวจข้างนอกนะครับเพราะคิดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะอยู่ในห้องนี้ก็ได้อย่างแรกเลยก็คือโคนันขอร้องให้รันเนี่ยเฝ้าหน้าประตูไว้กันคนร้ายเนียนแล้วก็คนร้ายอาจจะออกไปตอนที่มันชุลมุนก็ได้ตำรวจเลยคิดว่าคนร้ายอาจจะหลบอยู่ในห้องแห่งนี้แล้วพวกเขาก็สำรวจนะครับปรากฏว่าไม่เจอแล้วสารวัตรกับโมริก็ไปดูข้างนอกตรงระเบียงเนาะพวกเขาก็ไปดูนะครับปรากฏว่า คนร้ายเนี่ยไม่สามารถปีนข้ามห้องได้ เพราะว่ามีกำแพงเนี่ยตีเอาไว้อยู่ พวกเขาก็เดินกลับมานะครับ ระหว่างนั้นโคนันก็สังเกตว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยประตูบานเนี่ยมันปิดอยู่ แต่ว่าผ้าม่านที่มันอยู่ข้างในเนี่ยทำไมมันถึงเปียกได้ล่ะทำไมมันถึงยังชื้นอยู่ แล้วโคนันก็คิดอะไรบางอย่างออกนะครับ ระหว่างนั้นสารวัตรกับทาคางิก็คุยกันบอกว่าทุกครั้งที่มีการไขคดีเนี่ยโคนันชอบพูดอะไรแปลกๆนะครับ ทุกครั้งที่โคนันพูดเนี่ยมันก็สามารถเอามาเชื่อมโยง และก็สามารถหาตัวคนร้ายได้อยู่เสมอเลย ระหว่างนั้นโคนันก็คุยอะไรกับพี่รันเนาะ ทาคางิกับสารวัตรก็แบบเฮ้ยไม่ได้การแล้วว่าไงโคนันโคนันมีอะไรเหรอ รันก็บอกว่าอ๋อเปล่าค่ะ พอดีว่าโคนันเนี่ยอยากจะกินเค้กชิ้นนั้น ทาคางิก็บอกว่าไม่ได้นะ เค้กนั้นอ่ะมันอยู่ที่เกิดเหตุ แล้วพวกเราก็ต้องเอาเค้กชิ้นนั้นไปตรวจสอบโดยละเอียดอีกด้วย โคนันก็บอกว่าไม่จริงหรอกนะรู้นะว่าสารวัตรกับทาคางิเนี่ยจะแอบเอาไปกินเอง ทาคางิก็งงเลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โคนันก็พูดต่อว่ามันก็จริงใช่ปะล่ะเค้กนั้นน่ะมันมีตั้งสองชิ้นน่ะพวกหมวดทาคางิกับสารวัตรอ่ะแอบเอาไปกินแน่นอน สารวัตรก็แบบว่าฮะเดี๋ยวก่อนนะเค้กนั้นมันมีชิ้นเดียวไม่ใช่หรอ แล้วพวกเขาก็ไปดูนะครับปรากฏว่าเค้กนั้นอ่ะมันมีสองชิ้นนะครับมันถูกตัดเอาไว้แล้วนั่นแหละครับมันคือแผนการโคนันโคนันสังเกตเห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเค้กชิ้นนั้นอ่ะมันมีสองชิ้น ซึ่งมันสื่อได้ว่ามันมีคนร้ายมานั่งกินกับผู้ตายโมริก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติป่ะมันก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละคือว่าโมริไปตรวจสอบตู้เย็นแล้วตู้เย็นของผู้ตายเนี่ยมีเค้กอยู่ประมาณหนึ่งก้อนแล้วก็ถูกตัดออกไปเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบกินเยอะๆก็ได้ดูอย่างบ้านเราสิรันเนี่ยก็ไปซื้อเค้กมาหนึ่งก้อนแล้วก็ไปให้แขกพอเค้กเหลือเนี่ยนั่นแหละครับเสร็จรันโมริก็แซวรันนะว่าเนี่ยเพราะแบบนี้แหละรันกินอย่างเดียวเนี่ยบางส่วนมันถึงได้โตยังไงล่ะแล้วโคนันก็เดินไปรอบๆนะครับแล้วก็สังเกตว่าโต๊ะทำงานของโปรดิวเซอร์เนี่ยไอ้ที่ใส่ปากกาเนี่ยมันดูแปลกๆใช่ปะปกติแล้วมันไม่น่าจะเป็นถ้วยกาแฟหรือว่าเขาอาจจะรักในการดื่มกาแฟก็ได้แล้วโคนันก็ลองไปดมๆดูนะครับแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วแล้วโคนันเนี่ยเขาก็ไปที่ต้นไม้โคนันเขาก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่างนะครับที่เหมือนกาแฟในต้นไม้โคนันก็แบบเข้าใจแล้วว่าใครอ่ะคือคนร้ายแล้วโคนันก็พูดลอยๆนะครับว่านี่นี่นี่คนตำรวจทำไมต้นไม้ต้นนี้ถึงรดน้ำด้วยกาแฟล่ะแล้วพวกเขาก็ไปดูนะครับทาคางิก็เริ่มเข้าใจทุกอย่างแล้วแล้วโคนันก็ยังพูดต่อนะครับว่าดูที่โต๊ะทำงานของโปรดิวเซอร์สิดูท่าว่าเขาน่าจะชอบกินกาแฟจัดๆเลยขนาดที่ใส่ปากกาเนี่ยยังเป็นถ้วยกาแฟเลยทาคางิพอเห็นแบบนี้ก็เข้าใจทุกอย่างแล้วแล้วก็ไปที่โต๊ะทำงานโปรดิวเซอร์นะครับก็เทปากกาออกมาจากนั้นก็หยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็จัดฉากทุกอย่างนะครับเราจะเห็นว่าเอาเค้กนะครับที่มีอยู่สองก้อนเนี่ยเอาใส่จานแล้วก็เอากาแฟเนี่ยวางไว้ข้างๆแล้วก็เอาช้อนเนี่ยวางไว้ข้างเค้กพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าคนร้ายเนี่ยเขาใช้ trick อะไรก็คือหลังจากที่นากาเมะถูกฆ่าตายแล้วคนร้ายก็ไปเทกาแฟนะครับที่ต้นไม้จากนั้นก็ไปที่โต๊ะทำงานของโปรดิวเซอร์แล้วก็ปากกาเนี่ยมาเสียบใส่นะครับเพื่อที่จะอำพรางจากนั้นก็เอาเค้กเนี่ยมารวมกันนะครับให้เป็นก้อนเดียวแล้วก็เอาถ้วยกาแฟของผู้ตายเนี่ยจัดฉากให้มันหกนะครับพอคนเข้ามาเนี่ยก็คิดว่า นากาเมะดื่มยาฆ่าตัวตายสารวัตรก็สงสัยว่าแล้วใครเป็นคนทำแล้วเชื่อไหมครับว่าโมริเนี่ยคือตอบกวนมากเลยคนที่ทำนะครับก็คือคนร้ายยังไงล่ะสารวัตรก็คงจะคิดในใจแบบเออรู้ว่าเป็นคนร้ายอ่ะแล้วคนร้ายคือใครโมริก็แบบตอบไม่ได้นะครับว่าคนร้ายคือใครแล้วพวกเขาเนี่ยก็สังเกตนะครับว่าเอ้ยไอ้บนโต๊ะเนี่ยเมื่อจัดฉากให้เหมือนตอนแรกแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่ขาดหายไปคืออะไรสิ่งที่มันขาดหายไปก็คือช้อนในการตัดเค้กนั่นเองที่มันหายไปหนึ่งชิ้นโซมิเนี่ยก็เฉลยแล้วว่าผมนี่แหละคือคนร้ายเขาก็บอกว่าตอนที่เบี่ยงเบนความสนใจเนี่ยให้โมริไปทางขวาส่วนผมไปทางซ้ายตอนนั้นอ่ะผมไม่มีเวลาเลยถ้ามีเวลามากกว่านี้แล้วก็ผมก็จะเอาส้อมเนี่ยไปเก็บที่ครัวแล้วแล้วสารวัตรก็ถามนะครับว่าคุณเป็นฆาตกรจริงเหรอโซมิก็บอกว่าจริงผมอ่ะเข้ามาจัดฉากก่อนแล้วโซมิเนี่ยก็บอกสาเหตุเนาะที่ฆ่าโปรดิวเซอร์เพราะว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยจะไม่ให้เขาทำงานนี้แล้วผมก็ลืมเล่านะครับว่าช่วงที่ทาคางิเนี่ยโทรไปที่บริษัทโซมิใช่ปะพนักงานเขาบอกว่าไอรายการตามติดชีวิตของโมริเนี่ยคือถูกยกเลิกไปแล้วแล้วท่านประธานโซมิเนี่ยก็ตั้งใจจะไปขอโทษโมริแต่เหตุการณ์จริงไม่ใช่แบบนั้นนะครับประธานโซมิเนี่ยพาโมริไปที่แมนชั่นเพื่อที่จะไปห้องของคุณนากาเมะแล้วโซมิเนี่ยก็พยายามจะให้โมริเนี่ยเข้าไปที่ห้องให้ได้นะครับเพื่อที่จะไปเจอศพเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนร้ายจริงๆก็ได้เนาะโซมิเนี่ยเขาก็รับผิดทุกอย่างนะครับแล้วก็ให้สารวัตรเนี่ยจับตัวเขาไปแล้วพวกตำรวจเนี่ยก็สงสัยนะว่าถ้าคุณเป็นคนร้ายจริงๆแล้วก็คุณอธิบายมาหน่อยสิว่าคุณออกจากห้องนี้ได้ยังไงกันเขาเนี่ยก็อ้างว่าตอนนั้นอ่ะเขาเอาเค้กมาให้โปรดิวเซอร์และเขาก็แกล้งว่ามีธุระนะครับแล้วเขาก็รีบจากไปแล้วก่อนจากไปเนี่ยเขาก็บอกกับโปรดิวเซอร์ว่าอย่าลืมเคาะประตูด้วยล่ะมันอันตรายและเขาก็ไปซึ่งเวลาเสียชีวิตของเขาเนี่ยคือหกโมงเย็นมันขัดแย้งกับตอนที่เขาอ่ะไปซื้อยาหรือว่าเขากำลังพูดเท็จอยู่อย่างนั้นเหรอโซมิก็บอกว่าสารวัตรจับผมไปเลยระหว่างนั้นโมริก็พูดว่ามันจะดีเหรอที่คุณจะทำแบบนั้นน่ะทุกคนก็มองไปที่โมริเลยโมริก็แบบเดี๋ยวก่อนนะฉันพูดตอนไหนอะโคนันก็ทำการยิงยาสลบนะครับแล้วก็อธิบาย trick ทั้งหมดนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่โมริก็บอกว่าจริงๆแล้วโซมิเนี่ยไม่ได้เป็นฆาตกรนะครับคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยพวกคุณอ่ะไม่สามารถตามหาตัวได้สารวัตรก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะหรือว่าคนที่จะเป็นคนร้ายเนี่ยก็คือโปรดิวเซอร์นากาเมะอย่างนั้นเหรอโมริก็บอกว่าไม่ใช่คนที่เป็นคนร้ายในคดีนี้ก็คือไมโกะนั่นเองโมริเขาก็เล่าต่อนะครับว่าตอนนั้นอ่ะไมโกะได้มาหาที่โปรดิวเซอร์ก่อนหกโมงเย็นแล้วก็เอาเค้กมาฝากระหว่างนั้นทั้งคู่ก็นั่งกินเค้กกันนะครับแต่ว่าไมโกะเนี่ยพกโพแทสเซียมไซยาไนด์มาด้วยก็แอบใส่ไปที่กาแฟพอโปรดิวเซอร์เนี่ยตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วไมโกะแน่ใจนะครับไมโกะก็เลยเปิดประตูระเบียงเพื่อที่จะฆ่าตัวตายก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาได้โทรหาโซมินะครับแล้วก็บอกความรู้สึกที่มีต่อเขาว่าเธอเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขาก่อนที่เธอเนี่ยจะฆ่าตัวตายตอนนั้นอ่ะโซมิอยู่ที่ร้านขายยาพอได้ยินแบบนี้นะครับก็รีบขับไปที่แมนชั่นของโปรดิวเซอร์ตอนที่เขามาถึงแล้วคาดว่าเธอน่าจะกระโดดลงมาตอนนั้นอ่ะเขาน่าจะเอาศพของไมโกะเนี่ยไปซ่อนนะครับแล้วก็ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะมารวมตัวกับโมริโคโกโร่มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่า เสื้อคลุมนอกของเขาเนี่ยทำไมถึงเปียกแต่ว่าโซมิอิเนี่ยก็ไม่ยอมรับนะครับว่าไมโกะเนี่ยคือฆาตกรโซมิอิก็บอกกับสารวัตรว่าสารวัตรครับจับผมไปเลยผมนี่แหละคือฆาตกรไมโกะเนี่ยไม่เกี่ยวโมริโคโกโร่ก็บอกว่าแบบนี้มันจะดีจริงๆหรอจะปล่อยให้เธอเนี่ยหนาวอยู่ข้างล่างอย่างนั้นหรอแล้วโซมิอิเนี่ยก็ร้องไห้นะครับแล้วมันก็เฉลยมานะครับว่าโซมิอิเนี่ยพอไปเห็นร่างอะไรวิญญาณของไมโกะใช่ปะก็เอาร่างของไมโกะเนี่ยไปยัดที่ท้ายรถนะครับเพราะแบบนี้แหละโมริโคโกโร่เลยบอกว่ามันจะดีเหรอจะปล่อยให้ไมโกะเนี่ยทนหนาวอยู่ข้างนอกแบบนั้นก็คือถ้าสารวัตรจับโซมิอิเนี่ยไปที่โรงพักใช่ปะศพนั้นน่ะก็จะอยู่บนรถนะครับไม่รู้ว่าศพของไมโกะเนี่ยจะอยู่ไปอีกกี่วันเนาะอาจจะแบบเน่าเลยก็ได้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจสอบรถของโซมิอิเนาะปรากฏว่ามีศพของไมโกะอยู่จริงๆแล้วศพของไมโกะเนี่ยก็ถูกส่งไปพิสูจน์หลักฐานแล้วโซมิอิเนี่ยก็มองไปที่ไมโกะนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแม้ว่าเธอจะไม่อยู่แล้วก็ตามจบไปแล้วครับกับคดีนี้เนาะคดีนี้สรุปสั้นๆก็คือไอ้โปรดิวเซอร์เนี่ยมันหื่นกามนะครับอยากจะได้ไมโกะเนี่ยเป็นเลขาส่วนตัวแล้วโซมิเนี่ยก็ไม่โอเคแล้วทั้งคู่ก็ตกลงกันไม่ได้นะครับช่วงนั้นน่ะโซมิก็อาจจะเครียดหนักนะครับแล้วไมโกะก็เห็นจุดๆนั้นแล้วก็รู้ว่าสาเหตุที่โซมิเนี่ยเครียดเพราะว่าโปรดิวเซอร์นากาเมะเนี่ยปฏิเสธรายการนี้ไปไมโกะเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับวางแผนฆาตกรรมพอฆาตกรรมเสร็จปุ๊บเธอก็ฆ่าตัวตายนะครับก่อนที่จะฆ่าตัวตายเธอก็โทรไปบอกความรู้สึกในใจทั้งหมดที่มีต่อโซมิอิเนาะแล้วก็ฆ่าตัวตายแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนาะมันน่าเศร้าจุดนี้นี่แหละแล้วที่สำคัญเนี่ยโซมิอิก็พยายามจะปกป้องไมโกะด้วยไม่ให้ไมโกะเนี่ยเป็นฆาตกรเนาะแล้วคดีเนี่ยมันก็มีความน่ากลัวการที่เราเห็นคนที่เรารักเนี่ยตายต่อหน้าต่อตาและปกติเราก็ต้องแบบโทรแจ้งตำรวจใช่ปะแต่ว่าเขาเอาศพของไมโกะเนี่ยยัดไปที่ท้ายรถอันนี้น่ากลัวเนาะแล้วคนที่อยู่ในแมนชั่นเนี่ยแน่นอนแหละครับว่าอาจจะไม่สังเกตเห็นก็ได้เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะฝนมันตกหนักด้วยแล้วไม่รู้ว่าถ้าโซมิอิเนี่ยถูกจับไปศพของไมโกะเนี่ยอาจจะเน่าแล้วพอตำรวจเปิดฝาท้ายขึ้นมาเนี่ยโอ้โหน่าจะน่ากลัวเลยล่ะเพื่อนๆล่ะมีความเห็นว่ายังไงกับคดีนี้เนาะแล้วอยากให้ผมทำคดีไหนก็สามารถ Comment กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คดีหน้าครับ